พี่ขวัญไปแลกเอ้ยเราไม่มี slime ball
อ้าเราต้องหา slime ball ลืมไปเลยว่าเราไม่มี slime ball Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็
KNcrazy ค่ะ
โอเคโอเคครับ
เย
โย
่
เย้นะฮะวันนี้เราอยู่กัน
นี่ก็อยู่กับแม่ครับโปเกมอนอีกแล้วนะครับผม
ใช่โปเกมอนของพี่พีเป็น
โปเกมอนโปเกมอน
โปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
ครับผมโปเกมอนนะครับ
โปเกมอนหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เจนี่
<laughs>
<laughs> หนูสร้างบ้านประมาณสอง part สาม part น้องบอกพี่ขวัญสร้างบ้านอย่างเดียวเลย
พี่ขวัญเก่งนะ
ใช่ นะฮะ
เราก็บอกว่าเราอะไม่ค่อยรู้
ทำไมเสียงเต้ขาดๆหาย
ก็เลยสร้างบ้านอย่างเดียว <chuckles>
โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันพี่ขวัญ
วันนี้นะคะเราจะไปลงเหมืองขุดหา iron กันค่ะ
ใช่แล้วนะครับเพื่อเราจะได้มาทำโปเกบอลใช่ไหม
ได้ครับผม
ใช่แล้วพร้อมกันหรือยังทุกคน
พร้อมแล้วครับ
เออต้องไปเตรียมตัดไม้ก่อนทำที่ขุด
อ่าพี่พีจะเดินเลย Ultra Ball มานะฮะไอ้นี่นกอะไรตัวเบลอเลย
เอ้ยเราไม่ไปด้วยกันเหรอ
นะน้องบอกว่าพี่พี Ultra Ball มาเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเดี๋ยวพี่พีไปเอา Ultra Ball แบบ
เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
ผมเนี่ยต้องทำขวานก่อนเลย
ไปด้วยกันดิไปด้วยกัน
ไม่มีขวาน
เจอโคอิติต้าอีกแล้ว
ไปด้วยกันนะ ไปลงเหมืองด้วยกัน เดี๋ยวเรารออยู่หน้าบ้าน ตัดไม้รอ
ได้
เอมาแล้ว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 
เอาไป เผื่อด้วยนะเอาไปหา Ultra Ball แบบน้องๆบอกว่า
ได้ได้
พี่พีลืม Ultra Ball เดินผ่าน
Ultra Ball ไปทำอะไรอ่ะ
ซึ่งน้องๆตั้งแต่ประมาณ part แรก part สองแล้วแหละแต่ว่าพวกเราอัดกันยาวสี่
อืม
part เนี่ย <laughs> เลยเพิ่งจะได้ภาคกิจนะฮะ
ใช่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  เต้ทำไมไม่ตัดต้นไม้ให้มันหมดฮะ
นี่เห็นไหม
ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
ตัดให้หมดเดี๋ยวนี้
เต้เอามาเผื่อด้วย
เออ โอเค พี่ขวัญตัดเผื่อแล้ว น่าจะได้พอดี เราจะไปเหมืองกันตรงไหนดีอ่ะ
โอเค
ฝั่งนู้นได้ไหม ดูดิ หินเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยผมไปเอาอาหารเตรียมอาหารกันยังเนี่ย
เตรียมแล้ว
เตรียมเลย
เพียงพร้อมและพร้อมเพรียง
ใช
ที่ไหนน่ะ Ultra Ball ของพี่พี
เดี๋ยวหุย
แต่ไม่เออ
ข้าวโตอีกแล้วข้าวโตอีก
เอานี่ไงเจอแล้ว Ultra Ball เก็บ
แล้ว ทุบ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 
อ้าว ทำไมได้มันเป็น Moonstone แทนนะ
ไม่รู้
ได้ไหม
Moonstone มันเอาไว้กลายร่างโปเกมอน
ก็ดีนะ
อ้าวงั้นก็กลายร่างแล้วดิ
ไม่เอาไว้กลายร่างโปเกมอนแบบบางตัวเท่านั้นนะที่มันต้องใช้
อ๋อแบบ
Moonstone ในการกลายร่าง
ต้องใช้เครื่องใช่ไหม
ใช่
ไม่แค่เอาไปใส่มัน กดใช้ได้เลยมั้ง
อ๋อ เฮ้ยนี่ไงที่น้องเขาบอกให้เก็บเวลสิบเจ็ดหรือว่าสิบแปดนี่แหละ
ปลูกข้าวก่อนนะคะ
ตบมัน
จังหวะนี้ต้องเป็นแม่ศรีเรือน
เดี๋ยวเขากำลังไปหาพี่ขวัญแล้วนะ
ตบมัน
มามามาเดี๋ยวเราไปหาที่ขุดแร่กัน
ไปอีกด้านกันเถอะเฮ้ยเจองูยักษ์เจ๊จัดการเลย
จัดการดี งูยักษ์ ไม่กลัวแล้วเคนโหด
แน่ใจแน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจว่าตาย
อยากลองดูเคนสู้ปะล่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย ลองด
จัดการเองเฮ้ยมันไม่สู้ว่ะ
ู ไม่ดูจะรู้เหรอ
เอาเป่าทีเดียวพี่ขวัญก็เกือบตายแล้ว
มาดิ มาดิ เอาดิ ตัวไหน ว้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครสู้ฉันเนี่ย
ไหนไหนไหน
เอาฉันกด skill ผิดอีก ชิบหายแล้ว
โอ้ยตัวแค่นี้เจ๊นกน้อยแค่เจ๊แพ้ไม่รู้จะพูดไงเลยเนี่ย
<gasps> อ้อ อ้อ อ้อ
อากิครับ
ไม่แน่นะ
สปิรัล เรียบร้อยตาย
โอเค ใช่
เฮ้ยเราเราเข้าถ้ำตรงนู้นกันไหมตรง
เอกำลัง
เอาที่มันดูเป็นเหมืองๆอะเต้มีไหม
ฝั่งเนี่ย ตรงนู้นน่ะถ้าเกิดเราขุดเข้ารูไปแล้วเราขุดลงล่าง
อ๋อโอเค
โอ้โฟติต้าเว
ว่ามันน่าจะเป็นอะไรใหญ่
อุ้ย
ลสามหก
ได้ข้าวเยอะมากตอนนี้ ปลูกไปเลย ปลูกไปเยอะๆนะ จะได้มีอะไรกิน
เดี๋ยวต้นไม้ไงต้นไม้ตกเต็มเลยเนี่ย
<laughs> เออ ปลูกต้นไม้ไปก่อน
เฮ้ยอยากจับไอ้ตัวน้อยๆนี่ว่ะ
รอน้องพีมาก่อน
เฮ้ยลิงน้อย
เดี๋ยวเราจะได้ทำบอลแล้วไงเต้
แล้ว
รอแป๊บ อย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะ <laughs>
มาแล้วเดี๋ยวมันก็หายพี่ขวัญ
เนี่ยเก็บไว้
เออ ก็จริงเนาะ มันอยู่ได้แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวมันก็หาย
โอเคปะเราไปคุณเหมืองกัน
ปะปะปะ
ป่ะ
ไปฝั่งนู้นเหรอข้ามน้ำนู้นไปใช่ไหม
ไปตรงไหนอะ ให้เต้นำทางพันเต้
พานเต้
โอเคตามผมมานี่เซียนเรื่องการนำทาง
เต้นักขุดทอง
เต้นัก ขุดทอง
Let's go Let's go เราต้องเดินไปฝั่งนู้นก่อน
อ่าเต้มันพาไปแล้ว
ตามมาเลยครับตามมาเลย
ตามมาเลยฮะ
ฉันจะเป็น
ตามอยู่ฮะ
นัก เที่ยว
ว้าว
ไปขุดแร่ทำไมเราต้องลงน้ำด้วยฮะ
<laughs>
เราจะไปเกาะนี่ครับผมเขาเรียกว่า
นี่ไงเราจะไปเกาะหิน เกาะหิน
ใช
ทำไมเราไม่เดินไปทางนู้นครับมันไม่ต้องว่ายน้ำด้วยครับ
่ มันอ้อมไกลครับ
<laughs>
ว่ายน้ำช้ากว่าอีกครับ
เรา
เฮ้ย นี่ตรงนี้เลยเห็นว่ามีโคด้วย ขุดโคดีกว่า
ใช่
พี่ขวัญ
ผมกะไว้
จ๊ะ
ระวังมีกันหญ้าอยู่ข้างหลัง
นายปิรันยา นายปิรันยา
ไม่ใช่นี่หว่าคอย
ไม่เห็นมีเลย ขี้โกง มันคอยคิงต่างหากเรา
โอ้ถ่าน
โม้เนี่ย โม้ โม้ โม้นะเนี่ยโม้นะเนี่ย
เราต้องเริ่มขุดจากข้างบนลงล่างนะครับผม
ทำไมเราไม่ขุดถ่านกันเหรอ
ขุดอยู่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
ทำไมไม่มีใครสนใจถ่านเลยล่ะ
เราขุดอยู่เนี่ย
เราต้องใช้ถ่านด้วยนะ ใช่ ขุดมา
นี่มาขุดถ่านตรงนี้ไงเออ
เออ ดีแยกๆกันขุด
อีกแล้ว
โหเยอะมากอะ ทำไมถ่านนี้มันดูแบบ
อ่า
เยอะมากอะ เยอะกว่าแบบตอนเราเล่นปกติอะ
ใช่
ใช่สงสัยมันเป็นแร่จำเป็น
มันอยู่ติดกันเยอะมากอะ เออ อาจจะใช่
แร่จำเป็นหมด
จริงๆจำ จำเป็นที่สุดใน Mod อันนี้คืออาหาร <laughs> หายากยาก
มุม
เฮ้ยเจอ
ใช่
หมู
ลิง
เลย
เจอลิง
อย่าบอกว่ามึงไป
ลิงจักจักรักจริงๆ
ป่าลิง ลิงลิงเนี่ยลิง
เฮ้ย เอ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ยเชะตัว
ไหน
ไหนเต้
เล็กๆเนี่ย
ลิง
นี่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 
ไหนเต้วะ
โอ๊ย น่ารัก
ว่า นั่นไงลิง
อยากได้ลิง
อ๋อ อ๋อไอตัวนี้มันไอนี้นี่นาตัวที่มันจะกลายเป็นนักคาราเต้อะ
เอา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  เต้ฆ่าลิงทำไม เต
เนี่ยไอตัวนี้มันจะเป็นนักคาราเต้ตัวเนี้ย
้
ตัวนี้เหรอ
เออ เต้ฆ่าลิงอ่ะ
โอ้ ย สีฟ้าใช่ไหมเชะไอ้กล้ามใหญ่
ใช่เออทำไมเรากด
เต้ฆ่าลิงเราอ่ะ
F สู้มันไม่ได้อะปะปะปะเราเข้าถ้ำกัน
เดี๋ยว ทำไฟก่อนไม่มีไฟเลย
เฮ้ยพี่ขวัญเราเราไม่มีทอช
นี่แหละกำลังทำอยู่
แน่ ทำแล้วทำแล้ว
กำลังทำไฟอยู่ครับผม รอกับผมแป๊บ
ไม่มีเหล็กไม่มีอันนี้เคเอาโต๊ะอันนี้ไปด้วย
เอาโต๊ะนี่แหละเราขุดจากตรงนี้ไปเลยเนี่ย
อ๋อ
ขุดลงไปเรื่อยๆ เชื่อใจพี่ขวัญเปล่า
เจ๊เริ่มนี้เจ๊เริ่มก่อน
อ้าวพัง
ผมเอ้า
เอ้ย <laughs>
วางก่อนวางก่อน
เออ กำลังจะบอกว่าให้วางก่อน
เดี๋ยวค่ะ
กำลังจะคราฟที่ขุดเพิ่ม
อ่า
เอ้า
ไหนเริ่มจากตรงไหนดี
นี่แหละตรงนี้เลยเต้ขุดลงไปเลย เป็นทางลงไป
ข้างในข้างในโอเคข้างในตันแล้ว
ข้างในไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะขุดลง
นะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ไป ใช่ ทำไมมันเจอดินล่ะวะ
เราค่อยไปยิงตรงข้างหน้าแล้วกัน ลงไปล่างๆกัน
เอแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมมันเจอดินล่ะวะ
เฮ้ยเคไม่มีหินนี่หว่าเคขุดหินแบบ
อ๋อ อ๋อตรงไหนวะดูตรงไหนวะ
<laughs> ดูตรง Y
Y ตอนนี้หกสิบห้าหก สิบสี่แล้ว
Z Z ดูตรง Z
อ่ะ
ดูตรง X ดูตรง X
หกสิบสาม หกสิบสาม หกสิบสอง
อะไรกันแน่พี่ขวัญ
หกสิบเอ็ด
เดี๋ยวดูเองก็ได้ ไม่ต้องดูแล้วแหละ
หกสิบอยู่เลย
ดูวาย
ดูตรง Y เจ๊
เฮ้ย ดูตรง Y หกสิบสาม โอ้โห ลงไปอีกลึกเลยค่ะ
เจอเหล็กเจอเหล็ก
ทำไมมันสูงจังเวะ เจอแล้วเหรอ
สูงดิ
เข้าไป
เราอยู่บนภูเขาอันนี้เจอเหล็กเจอเหล็ก
เออเนาะ
เก็บเหล็กแหละ
นะเขารีบกันจุง เออ อะแยกกันไป
เหล็กนี่คือ item สำคัญโอเคเราเราเริ่มแยกกันตรงรูนี้แล้วกันนะ
ช่วยๆกันขุด ไม่ไม่ลงไปอีก เดี๋ยวเราค่อยไปแยกข้างล่างดีกว่า ไอเคละลงไป
นะขุดคนเดียวพอเจ๊ไม่ต้องขยายรูแล้วเอาแค่รูเดียวอะ ครับ
พี่ขวัญทอช
<laughs> โอเค ปักให้
ไม่นะผมตามปักให้กันแหละ
โอเค
ไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ช่วยกันขุดเร็ว
ฮัลโหล
อันนี้เราอยู่เอ่อ
ไทยซีไอคนปักทอส <laughs>
วายสี่เก้าแล้ว
ไอคนปักทอสสบายจุงเลย
เอา ต้องใช้แรงงานคู่รักสักหน่อย
โอ้ยใช้แรงงานเขาทำไมอ่ะ ทำไมไม่เจอเลยเหรอวะ
ยังอยู่วายสี่สิบกว่าอยู่เลยพี่ขวัญ
มันจะ
โอ้โหเมื่อกี้เต้ยังเจอเลยจริงๆ
เรามาเอา
เราต้องเจอ แต่เราน่าจะขุดตรงเกินไปมั้ง
เรามาตามหาเพชรหรือว่า iron ดีเจ๊
เราต้อง ก็ถ้าได้เพชรก็ดีนะ
เพชรทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เราจะได้ทำค้อนเพชรไง
เพชรว่ามันชุบเห็นแล้ว
มันจะได้ทุบ ทุบ เอ่อทุบฝาโปเกบอลดีๆ
อ๋อ
อ๋อ
ของเพชรย่อมดีกว่า
เราเอาดาบไปฟันโปเกมอนได้ไหมวะ
บ้าเหรอ ใช้ไม่ได้ โปเกมอนนี่
หาเนื้อโปเกมอนมากิน
นั่นไงเหล็กพีข้างๆเธอ นี่ก็สู้อย่างเดียวโปเกมอนน่ะ
โอ้
เยอะไหม
เยอะไหม เยอะก็ดี
Y สามสามสิบ
เราทำที่ขุดไอรอนก่อนไหม
ได้ได้ทำที่ขุดแล้วก็ดีนะ
ยี่สิบเก้าแล้วยี่สิบเก้า
จะได้ขุดไวๆ
พี่พี่ เออเราใครไม่มีใครขุดไอ้นี่มาเลยเหรอโตคราฟอะ
เอาชิบ พัง
ทำใหม่ก็ได้เดี๋ยวทำใหม่
ฮะ
ทำไมทำไม
ให้
ทำไม
นี่นี่อ่ะเอาวางไว้ห้องนี้เลยเนี่ยรูเนี้ย
ได้มากี่อันอะไอรอนอะ
อุ๊ย
อุ๊
โอ้ตีกันทำไม
ใครฟาด
<laughs>
คุณต่อไปเจ๊
โอ้ยเจอแล้ว
พนักงานปักไฟ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
เจอแล้ว
แยกกันเถอะตอนนี้เราแยกกันได้แล้ว
ตรงนี้น่าจะแยกกันได้ละมั้ง วายเท่าไหร่แล้วอะ
วายยี่ห้าแยกเถอะ
ถ้าได้แล้วแต่แยกไป
เคเผาเหล็กไว้นะ
ไปเราจะเริ่มหาเหล็ก
โอเค โอเค ฮอบฮอบมากันสามคนได้เยอะอยู่แล้ว
เทคนิคการหาเหล็ก เทคนิคการหาเหล็กนะครับ
ทำไงคะพี่เต้คะ
จะสอนเดินเข้าไปแล้วก็ตีไปห้าห้าบล็อกอะจนสุดอะ
แล้ว
ซ้ายขวาเลยนะแล้วก็เว้นไว้บล็อกนึงแล้วก็ไปทำแบบเดิมเรื่อย
อ๋อ
ๆมันเป็นเทคนิค
เขาแยกไปทางพี่ขวัญตรงนี้นะ
จ้ะจ้ะ
ไม่ใช่ห้าบล็อกดิเออเว้นไว้สองบล็อกสองบล็อกอ่าสองบล็อกมันจะได้เห็นสองด้านโอเคโอเค
อืม ตอนนี้พี่ขวัญไม่รู้พี่ขวัญขุดลงดิ่งอย่างเดียวเผื่อเจอเพชร <laughs>
จวบจวบ
ให้สองคนนี้หาไอรอนไป
อืมอื้อหือหือไอรอนเอ๋ย
รู้สึกเป็นพี่ที่ดีเนาะ
น่ารักปะล่ะ
ไม่เลยเจ๊ไม่น่ารักเลย
ก็เผื่อเจอเพชรไง
เจ
นี่ไง พูดถึงก็เจอเลย
เจอเพชรเหรอ
เพชรดิ
ไม่มีไอรอนอย่าลืม
เออ ไม่มียังไม่ได้ขุดไง เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปคราฟอยู่
เขามีเขามีเขามีเดี๋ยวเขาเอาให้
เอาไหมเขาเขาอยากขุดเขาอยากเปิด achievement ไหนได้ยังทำให้เขาหน่อยเอานี้ไปเผา
แป๊บนึง
เอ้
ให้เขาเพิ่มด้วย
ยเจ๊ดวงดีอ่ะเป็นไงล่ะเทคนิคขั้นเทพ
เอาไป เอานี้ไปเผาให้เขาด้วย เราไม่ใช้เทคนิคอะไรเราขุดตรงอย่างเดียว
เจ๊ไม่ใช้เจ๊พูดอย่างนี้ได้อย่างไร
อันนี้เผา เผาไอรอนไว้ด้วย
ยืนบังกันจังเลยว่ามองไม่เห็น
ทำที่คราฟให้หน่อยครับ
แป๊บนึงครับ
ทำที่ขุดไอรอนให้หน่อยครับอ้าพี่เอามาให้เขา โอเค
ขอไม้มั่งดิไม้ผมหมดอ่ะ
เอามาอยู่นี่เตะ
เอาเละไปเอาเพชรพี่ขวัญแล้
เอาไป เต้งอย่า
ว
ปนเพชรพี่ขวัญกันเถอะพวกเรา
ลงมาดูได้นะแต่ห้ามขโมย มาดูมาดูมาดูบุญตาเลยนะเนี่ยโอ้โหเพชร
ไม่ดู
เพ
ให้ดูหรอ
ชรเพชรโอ้เพชรทำไมไม่ได้ achievement
ไหนวะไหนวะ ดูหน่อยดูหน่อยอ่ะขุดแล้วเหรอ
โอ้เพชรขุดแล้วมาดิ
ไม่ดูแล้วเชื่อ
โอ้เพชรอ้าวว้าวลาวาลาวา
ตายไหม
เฮ้ยหาบล็อกปิดไม่ได้ชิบหายแล้วเพชรฉัน <gasps> ไม่ตายยังรอดโอ้ยลาวา
โด
ขวัญพาสวย
อีกแล้วลาวาลาวาอืม
ขวัญพาสวยนะคะ
เฮ้ยอันนี้ขุดไม่ได้มันมีลาวาทำยังไงดีอ่ะท่านผู้ชม
อุดไง
ทำใจแล้วเดินต่อไป
ขุดยังไงดีอ่ะมันมีลาวาโอ
อ๋อ้เจอไอรอนแล้ว
ยไหลไหลไหลมาแล้ว มันต้องสู้
คิดจะ
ลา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 
ซ่าเข้าลาวาแน่เลยนั่นไงว่าละเราต้องรีบขุดแล้วรีบปิดอ้า
ฮะ
เฮ้ยเจเมลล่ออ่ะ
โอ้ยดีดีเต้เอามาเลย
ไปทำไมวะ
ไม่รู้
เอเมลล่อปะวะทำไมมันเป็นสีอย่างนี้เดี๋ยวลองปิด resource pack กัน
อ้าวนี่มันถึงนี่มันถึง bedrock แล้วนี่หว่า
มันมีแร่พิเศษด้วยนะเต้
วายเจ็ด
เฮ้ย
วาย แปดโอเค
เอเมล่อ
Emerald
เจอเหมือนกันวะ
เอเมล่อสีเขียวใช่ไหม
Emerald
ใช่เนี่ยหนึ่งเม็ด
เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกันเก็บไว้
อ้าว
อ้าว
ตรงนี้ก่อน
<laughs> ที่ขุดไข่พัง
เอาอีก
สวัสดี เราอยู่ตรงข้ามเธอ โอ้ย เราเจอ redstone redstone เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ
เผาเหล็กก่อน
ในเกมโปเกมอนนี้ ใน
ไม่รู้
เก็บไว้
มายคราฟโปเก
เหมือนกัน
น่าจะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มอนนี้ redstone สามารถทำอะไรได้บ้าง
ขุดไปเถอะเนาะเจออะไรก็ขุด
<laughs>
แต่ไม่ได้ก็โยนทิ้งไปอ้าวเราว่า
ขุด everything
แค่พวกเผาแค่นั้น
เอาวะ
<laughs> กลัวแล้ว เราอะเราอะ
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ วาย หกแล้วว่ะเราเลยเราเลย
นี่เรากำลังขุดชั้น วาย เจ็ด อยู่ ไม่คิดว่าจะเจออะไรหรือเปล่า วาย เจ็ด วาย แปด ประมาณนี้
เจ๊กับเคไปหาพวกพรมพวกเพชรเลยแล้วกันผมจะหาพวกเออเหล็ก
ไอรอน
เออนี่เราเจอนี่แร่นี้โหดสุดละ
โอเค แร่อะไร
เบดล็อก
เมลอน
<laughs> มันใช่แร่เหรอลูก
เป็นล็อกมาทำอะไรแหวะฮะมันใช่อ่ะ
โหดสุดไงมันตีไม่ได้ไงโหดไหม
โหด โหดมากเลยอะ
โหดจริง
โหดจริงๆ
อันนี้เขากำลังขุดถ่าน มหาศาล
อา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 
จึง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 
ๆอ๋อเหล็กอ่ะเหล็กจำเป็นกับเรา
<laughs>
เนี่ยเพลงโปเกมอนตอนสู้
มากเฮ้ยเจอเหมืองว่ะ
เจอจริงเหรอ
ใช่ปะวะไม่ใช่ เจอรูอะเจอเป็นรูอะไรก็ไม่รู้
ลองเข้าไปดูเต้
เขาเอาสักวาย สิบเจ็ดแล้วกันอ่า วาย สิบหก สิบเจ็ด
เข้า
ลองเข้าไป
เนี่ย
รูมาเจอทองว่ะเฮ้ยเจอ emerald เจอทอง
ดู โอ๊ย ดีเต้ขุดมาเต้ อุ๊ย
ถ้าเราไม่เจอเหมืองนะจะโทษเต้เนาะ
ไอรอน ทำไมอะ
เฮ้ยทำไม emerald มัน
ก็พันเต้มันมามามาชวนมาทางเนี้ย
อ๋อ
ว้าว emerald ว้ายเจอทองอีกแล้ว
พวกเครื่องคอมพิวเตอร์มันต้องใช้อลูมิเนียม เอ้ย เออ อลูมิเนียม เพจ เพจเพจ
อลูมิเนียมมาแหละ
อลูมิเนียมเพจมันทำโดยการใช้ ใช้เลยไป
เฮ้ย
มันมีมันมีแร่อลูมิเนียม
อ๋อต้อง
หมด
อืม ต้องหาแร่อลูมิเนียม นี่เราขุดมายังไม่เจออลูมิเนียมสักอันเลยนะ
ทอง ทองแล้วก็ทอง
แล้วสามารถทำเครื่องฮิวอะไรพวกนี้ได้ยังไง ต้องใช้อลูมิเนียมอ่ะ
โอ้ยถ่านเต็มไปหมด
ทอง
เพชรใช้เป็นเครื่อง healing
เครื่อง healing ทองเอ้ยทองทำได้หลายอย่างอยู่
ทองต้องใช้ในเครื่องอะไรนะเครื่องแลกเปลี่ยนอ่ะ
ลักใช่ไหมลักอินเสิร์ต
อ่า ใช่ ในเครื่องแลกเปลี่ยน แล้วก็พวก พวกแบบที่ machine ที่แบบเอาไว้เพาะพันธุ์ โปเกมอน
อ๋อ
อืม
มั้ง
ฟักไข่
น่าประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อืมมีตรงไหนอีกไหมเนี่ย
โอ้ย ขุดมาเจอถ่าน
เดินวนอยู่ที่เดียวเนี่ยสองสามที่แล้วเนี่ย
แต่จังหวะนี้เค
วนไปวนมา
เอ็น จะต้องคราฟก่อน โอ้โห ตอนนี้หินเต็มตัวเลยค่ะ
เฮ้ยมีโปเกมอนอยู่ในนี้ด้วย ว้ายโปเกมอนถ้ำ
มีด้วยเหรอ โปเกมอนทำ
เดเนตเดเนต ที่เดเน็ต
มีด้วยเหรอเตะ
มีมีมี
โปเกมอนถ้ำ
เจเน็ตเจเน็ต
ทำไมได้ยินเสียงน้ำวะ
ไม่พูด
หรือว่า
มันมีน้ำ
แล้วจะพัง
กู
กับลาวาด้วยระวัง
แล้ว
กูมาใต้น้ำวะ <laughs>
อาจจะมีแววว่าขุดไปใต้น้ำโอ้ยพังพังอีกแล้ว
Emerald แปลกนะเราเล่น Minecraft มาเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ emerald
ใช่ใช่มาลองเจอรากเจอยากเจอยากมาก
เจอลาก
เจอรากเจอยากมากพูดเลยถ้าขุดแบบถ้าขุดแบบเล่นโปรเจกต์ธรรมดาปกติอย่างเงี้ยนานมากกว่าจะเจอ
นี่มันเหล็กไหลในตำนาน
เหล็กไหล
ตรงไหนวะโต๊ะครับ
นั่นแหละขุดตรงอ่ะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในยุคนี้
เฮเคโดเหล็กใครมาไม่รู้
ของเราเองสิบก้อน
อ้าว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 
เคโดไปแล้วแหละ
เคฟไม่เคฟเป็นคนอย่างนี้
ก็เผาไม่ได้อะก็ต้องโดดิ
ว้ายมีฟินตกใส่หัว
เป็นการดึงเวล
เอเจอแต่
ไปค่ะ
redstone วะ
แหวนเด็กแหวนเก่าไม่
เอ
โดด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 เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว โอเคโอเค
เคนขุดตรงไม่เจออะไรแล้ว
เคนผู้กากหน่อย
ได้แล้วมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้อยู่ที่ตัวสิบสองอัน
น้อยอยู่
แต่เอาไปเผาเมื่อกี้ยี่สิบห้า
โอ้เยอะอยู่นะแล้วของเต้อะ
ยี่ห้า
ของพี่เหลือประมาณเก้าอัน
ผมเอามาจากกองครึ่งนึงอ่ะในเตาอ่ะแต่เอาไปใส่เพิ่มให้ละ
กำลังเพิ่ม เพิ่งได้มาอีกกี่อันไม่รู้กำลังขุดอยู่
พี่ขวัญบอก iron นี่ใช้ iron เก้าชิ้นใช่ไหม
เก้าชิ้นค่ะใช่
แล้วใช้ iron อีกเท่าไหร่วะนึกก่อนแปดอันใช่ไหมแปดเก้าห้าสิบห้าเก้าหกสิบเจ็ดสามแปด
เฮ้ย
ถ้าใช้เจ็ดสิบสองอันอ่ะมีเท่าไหร่ไหนไหมเขามีสิบสองขาดอีกหกสิบอ่ะ
ไม่ถึง
พี่ พี่ขวัญมีเท่าไหร่
เพราะมีเดี๋ยวนะเก้าบวกหก
เจไม่รอดอีกอะ
เก้าบวกหกเป็นสิบห้า
สิบห้ายี่สิบเจ็ดอ่ะเต้มีเท่าไหร่
ไอรอนตอนนี้อ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าเราเอาไปใส่กล่องไปแล้วอ่ะ
อ้าว อ่ะคร่าวๆประมาณสามสิบถึงไหม
สักยี่ห้า
ก็ขุดอีกสักสิบกว่าอันอ่ะสิบยี่สิบอันอ่ะประมาณนั้น
เจไม่รอดอีกแล้ว
เออ คือเจอ emerald เยอะมากกับ redstone อะ
แปลกมากจริงๆ
ใช่ ไม่เจอ iron เลยเนี่ย
ไอรอนผมเจอสามสิบแล้ว
นี่ไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว เจ เค ผู้ล่า
เอ้ยเจอแล้วนี่บ่นมาถึงก็มาเลยดีมากลูก
แร่ทุกอย่าง
แม่กำลังต้องการ iron อยู่พอดีนะลูกนะ What นี่ทางใครใช่ทางเราเหรอ
ไม่ใช่ทาง
โอ้ยเหล็กมีห้าสิบหกชิ้นแล้วที่เขาคนเดียวพออยู่แล้วแหละ
เอ๊ะแปลกมากอ๋อโอเคดีมาก เฮ้ยเขาหลงทางปะเนี่ย
เดี๋ยวก็ทีพีตามเขามาแล้วกันนะ
เฮ้ยมันไหนอ๋อถูกถูกทางแล้วมาแล้วฮัลโหลเคไอตูดเหม็น
โอเคผมไม่หลงแล้ว
ฉันตามกลิ่นตูดแกมาแหละ อ้าอย่าปิดทางสิฟ้า
<laughs>
ไอตูดเคโอ้ยอย่าตีเต้
เฮ้ย เย้
<laughs> ไอตูดเค้กมันช่างกวนจริงๆเลย
ฆ่ามันกันเถอะ
ไปฆ่ามัน อย่าเลย เลเวลเรามี เดี๋ยวไป enchant ชุดอะไรอย่างงี้ให้โหดๆ เอ้ย enchant ทำไมวะ ไม่มีสัตว์ประหลาดนี่หว่า
ดูมัน
อ๋อ มัน enchant ที่ที่ตีได้ไหมไอคอนอะ
อืมไม่น่าได้
คิดว่ามันทำได้ไหม
จะเอชาไปทำไมอ่ะ
อ้าว ก็เผื่อ enchant แล้วมันตีไวขึ้นไง
ไม่น่ามีนะ
เผื่อเผื่อ ไม่แน่ต้องลองดูฮะ เย้ กลับบ้านกัน วู้
ว้าฮา
แหม ทำไมเต้โหดจังเลยเดี๋ยวนี้วางบล็อกแบบ <laughs>
โอ้
ว้าฮา
เดี๋ยวโปเกมอนพวกนี้เดี๋ยวฉันจะจับให้หมดเลย นี่กลับบ้านมาแล้ว
เดี๋ยวจับทำไมหลายตัว
จับให้หมดไง จับให้หมด จับเยอะๆ หลายๆตัวเลย
นี่อันนี้กล่องกองกลางนะ
เย้ อ่า นี่กล่องกองกลาง
มันก็จะเอาพวกเหล็กพวกอะไรใส่ในนี้หมดเลยนะ
อ่ะไอรอน
โอเคอันนี้ iron ที่เราหาได้เอาไว้ขวาสุดล่างเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ emerald ที่เราหาได้
อ๋อหู โหดมากเต้ อันนี้
แล้วก็ทองหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ทองเราเหลือเก้าอันเราเผามาแล้ว มีฟินด้วยมีไข่
โอเค ตึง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 
โอเค อ่าพี่ขวัญเอาเหล็กไปทำต้นไม้เลยฮะมีต้นอ่อนไหมเนี่ย
ไปตัดต้นอ่อนให้หน่อยค่ะ
โอเคโอเค
โอเคได้โอเค
ไม่มีไปตัดต้นอ่อนมาให้ก่อน
เคนี่มีขวานเต็มตัวเอ้ยมีหินเต็มตัวเลยฮะ
หิน ใช่ใช่หินเยอะมาก
เดี๋ยวเราเอาหินไปเผานี่หว่าจำเป็นอยู่ดีเราต้องเก็บหินไว้อ่า
เออว่ะเฮ้ยเราไม่เอ้ยหินลูกเออมีอยู่มีอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องห่วงหินมีประมาณเจ็ดแปดกองเหลือเฟือ
เจ็บเป็นกอง
เอ้ยทำกล่องเพิ่มไหมเดี๋ยวตัดไม้ไปให้
ได้ได้ได้เต้เอาไม้โอ๊กมาให้พี่ด้วยนะ เอาไม้ที่ไม้โอ๊กที่ยังไม่ได้แปรรูปนะ
เออ
เอาไม้พี่
ไม้โอ๊กที่ยังไม่ได้แปรรูป
ใช่ เอามาโยนให้พี่เลย เอาไม้ที่ไม่ยังไม่ได้แปรรูปมาก่อน
น้องตัดต้นไม้นะฮะตัวพี่พีไม่ค่อยมีต้นไม้เลย
โอเค เดี๋ยวครับเต้
เอ๊ะแม่งตัดต้นไม้เหลือสี่เหลือดิน
เต้ไม่พอ ต้องใช้แปดอัน
อืม
ไปตัดมาอีก นี่มันมีแค่หก เอาของของเจ้ามา
มากี่อัน
เอามาตอนนี้ฉันมีอยู่หกอันเอง
พอไหมแปดอันอุ้ยแอปเปิ้ล
เจ็ดแปดเก้าโอเค พอ thank you ปึ๊บ
แอปเปิล
นี
เอ้เราไปตัด่ไม้กันสำรองสำรอง
ทำกล่องได้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราทำขวานแป๊บ
วางไว้ข้างบนนี้ได้เลยค่ะ ทำต้นไม้ไอรอนกันมาแล้ว
มันต้องทำ silk torch ด้วยนะ
ชิมชิมชิม ชิมเจ็ดอัน
นี่ขวัญเราต้องทำ silk torch ด้วย
แปดอัน เราไม่มีคอมนะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ตัดมาแล้วก็เป็นเศษไง
อ๋อต้องมานั่งแรก
ใช่ ได้แล้วไอรอน เอาปลูกตรงไหนดิ หน้าบ้าน
ไม่เอาไม่เอาเอาที่ว่างๆเพราะเราต้องปลูกเยอะ
นี่ไง <chuckles> ตรงนี้ไหม ตรงเนี้ยว่าง
มีมาโอ้สามแปดอันโอเคแค่นี้น่าจะพอแล้ว
ตรงนี้แล้วกันว่าง <chuckles>
ตรงนี้ก็ได้
เค
แล้วเราค่อยมาเรียงทีหลัง
นี่แหละ
เฮ้ยแล้วนี่มันต้นไม้อะไรวะเนี่ย
แล้ว ทีนี้จะทำยังไงดี
รอโต
รอ
ต้องรอมันโตอีกนานเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเราก็จบ part เลยละกัน
ลาลาลา เรามาลองดูดีกว่า มันจะโตให้เราเปล่าอ่ะ
ไหนไหนไหนดูด้วย
มาดูมาดูมาดู มาดูมาดูให้ชิด มาแล้ว ฮ่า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  ที่เราขุดมาคืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะ <chuckles> สอง อ้าว โต
อ้าได้แล้ว
โอเคตัดตัดตัด
คุ้มไหม
ไม่รู้ต้องรอต้นอ่อน drop
ยังไม่คุ้มเราต้องมาปลูกเรื่อยๆ
ใช่ ต้องรอต้นอ่อน drop
ไม่ห้ามสับใบไม้เด็ดขาด
โอเค พี่ตัดแล้ว โอเค ทีนี้รอมัน
รอตกรอตก
รอมันตกโห
รอรอ
อันนี้ได้มาแค่นิดเดียวเอง
พี่ขวัญไป พี่ขวัญไปแลกเอ้ยเราไม่มีสลามบอล
อ้าว เราต้องหา slime ball ลืมไปเลยว่าเราไม่มี slime ball
รามบนหาที่ไหน
slime ball หาจากที่ไหน หนอนปะเอ้ย มันไม่มีหนอน
<laughs>
มันน่าจะมี
<laughs>
monster ตัวไหนสักตัวที่ drop
โปเกมอนตัวไหนที่ drop อ่ะ เออ เอางี้ไหมให้น้องๆคอมเมนต์ไหมเผื่อน้องๆเขารู้ว่าแบบตัวไหนที่แบบ drop slime ball ใช่ไหม
เออมอนกูนอนหลับ
<chuckles> มอนนอนหลับ เกิดน้องๆรู้นะคะว่าโปเกมอนตัวไหนนะคะ drop slime ball นะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกพี่ต้องการกันมากเลยนะจ๊ะ slime ball ในการแลกนะคะ
ใช่
โอ้โห
นี่เขาได้ไอ้นี่มาโคโค่บีนอะไปทำอะไรได้ไหม
cocoa bean ปลูกกับต้น jungle มันจะได้ทำเป็นพวกคุกกี้ได้ ทำคุกกี้กินได้
อ้าวเหรอ
เก็บไว้ก่อนก็ได้
เขาตีมอนเออมอนพืชมามันได้ไหม
อ๋อ เฮ้ย ตัวไหนอ่ะ มันจะได้อ่ะ แมวนี่ไม่น่าได้นะ
โอเคงั้นไปแล้วก่อนนะครับ
แมะ
Subscribe พี่พีพี่ขวัญพี่เต้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
นี่บ๊ายบายครับ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ